ถ้าเกิดศิลปินดันคบคนที่ไม่ดีจริงๆ
อืม
แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบไหมหรือไม่พอใจหรือว่าเดินออกไป
อืม
หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเขาต้องเรียนรู้ชีวิตของเขาเองเหมือนกันคือเราทำได้แค่ในฐานะของคนเฝ้ามองแล้วตัดสินใจนะณวินาทีนั้นหรือว่าหลังจากนั้นอ่ะ
อืม
ยังอยากยืนอยู่ตรงนั้นไหมหมายถึงว่าที่ตรงนั้นของการเป็นแฟนคลับมันยังเป็นความสุขของเราอยู่หรือเปล่าถ้าการที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วการต้องมองเห็นอะไรแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคจริงๆอะในมุมเรามันคือตัดออกไปได้หมายถึงว่าเราก็คงเลือกที่จะถอยออกมาเหมือนกันถ้าณวันนั้นความรู้สึกเรามันไม่ไหวจริงๆหรือว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรารับไม่ได้จริงๆอะขอโทษนะแล้วแบบเราเลือกที่จะเดินออกมาจริงๆแล้วว่ามันก็
อืม อืม อืม
accept ได้ในมุมมองของแบบการที่เป็นแฟนคลับเราก็ควรที่จะเลือกความสุขของตัวเองด้วยเหมือนกันไม่ใช่ด้วยมันคือควรจะมาก่อน
อืม อืม
เออแต่ว่าในส่วนของการแบบชีวิตของเขา part หนึ่งมันก็สุดท้ายมันคือเขาก็ต้องไป
อืม
เรียนรู้และเติบโตไปกับความรักของเขาเองโอเค
อืม
part หนึ่งเราอาจจะมองว่าเฮ้ยคนนั้นอาจจะดูเหมือนไม่โอเคแต่ในฐานะคนรักหรือว่าความสัมพันธ์ของเขาเราไม่รู้จริงๆอะคือสุดท้ายมันคือมันก็
อืม
feel เหมือนเพื่อนที่เราแบบที่เราบอกไปว่าโอเควันหนึ่งแม่งเพื่อนเราอาจจะคบคนไม่ดีเหมือนกัน
จริง
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่โอเคแต่อย่างเงี้ยอย่างน้อยที่สุดอะมันก็คือการที่เราต้องปล่อยให้เพื่อน
ไปเรียนรู้
ไปเรียนรู้แล้วไปเผชิญกับความรักของเขา
อืม
ศิลปินเองก็เหมือนกันเออ